ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
จ้อจ้อจ้อ blah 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 นะคะ คลิปนี้นะคะ topic นี้หัวข้อนี้นะคะ เราจะมาดูดวงการงานกันนะคะ คุณเหมาะกับอาชีพอะไรบ้างนะคะ ดวงการงานของคุณเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ก็มาเลือกสัญลักษณ์กันนะคะ เป็น pick a card นะคะ สัญลักษณ์ที่ 1 สัญลักษณ์ที่ 2 และสัญลักษณ์ที่ 3 จ้า เลือกสัญลักษณ์ได้เลยจ้า จ้อจ้อจ้อ blah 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 นะคะ มาพบกับสัญลักษณ์ที่1นะคะ ดวงการงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ <coughs> กับสัญลักษณ์ที่1มาดูนะว่า ดวงการงานของคุณนะคะ ช่วงนี้ นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Two of Pentacles 2เหรียญนะคะ เรื่อยๆการงานคุณเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ Page of Cups ก็คือก็ทำได้ อยู่ได้อย่างมีความสุขก็เรื่อยๆก็มีงานมาเรื่อยๆ มีเงินมีความสุขดีนะคะ กับการงานนะคะ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็มีความหวังนะคะ ที่จะได้พัฒนาการงานให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น หรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้นะคะ The Emperor นะคะ หัวหน้างานก็มีความเล็งเห็นความที่แบบว่า อยากให้เราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเล็งเห็นว่าเราเป็นคนที่แบบขยันการงานดีทำงานได้ดีมากนะคะKing of Swords แต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะคะ การงานการเงินมาพร้อมกันเลยค่ะ งานก็มีเข้ามาเรื่อยๆเจ้านายสั่งนู่นนั่นนี่นั่น หรือว่าลูกค้าลูกขายนะคะ สั่งนู่นนี่นั่นนั่นนั่นอะไรต่างๆออเดอร์เข้าเข้าเข้าโอ้มีงานพันตุงเลยนะคะ มีงานตลอดนะคะทำได้คุณทำได้คุณงานของคุณคือแบบ perfect แล้วคุณก็แบบว่าโอเคกับงานแล้วก็ทำได้อะสบายๆอ่ะมีงานอะไรมาฉันก็ทำได้นะคะ การเงินก็มีมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะดีดีดีทำได้ค่ะ งานเก่างานใหม่งานอะไรคุณก็ทำได้คุณ strong คุณแข็งแกร่งคุณแข็งแรงนะคะ ในเรื่องของการงานและอาชีพที่เหมาะสมกับคุณล่ะคะ อาชีพที่เหมาะสมกับคุณ อาชีพที่เหมาะสมกับคุณนะ มีอะไรบ้างนะคะ อยู่ๆก็ ยังไงเนี่ย ฮะ ขอโทษนะคะเดี๋ยวปรับก่อน อยู่ๆก็ งุ่มนาลงบะเนี่ย มาดูซิว่าอาชีพไหนเหมาะกับคุณมากที่สุด คือคุณเก่งคุณสตรองอะค่ะคุณเป็นคนเก่งอะอาชีพไหนๆคุณก็ทำได้หมด คุณเรียนรู้ไม่นานอะแป๊บเดียวคุณก็ทำได้คุณเป็นคนที่เก่งสตรองหาเงินเก่งทำงานเก่งแล้วก็เก่งในทุกๆด้านไม่ว่าจะงานอะไรคุณก็ทำได้นะคะ Two of Cups แล้วก็ Two of Swords นะคะ1เหรียญนะคะ Ten of Cups แม่หมอมองว่างานที่เหมาะสมกับคุณนะคะแม่หมอมองว่า ทำได้หลายอย่างก็คือทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะทำงาน2อย่างได้ทำ3อย่างได้ทำงานกับครอบครัวได้ทำงานกับเพื่อนร่วมงานได้ทำงานกับ คนรักคู่ครองได้นะคะหรือทำงานคนเดียวคุณก็ทำได้งานที่เหมาะสมกับคุณที่สุดก็คือในด้านการขายถ้าสมมติเป็นการขายก็ขายอุปกรณ์ก่อสร้างได้อยู่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างเปิดร้านของชำเล็กๆได้อยู่เปิดร้านอะไรที่เป็นของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะไปทำงานออนไลน์หรือไปทำงานนอกบ้านได้อีกนะคะ คุณทำงานได้หลายๆอย่าง ในขณะเดียวกันได้แล้วก็การเงินของคุณก็จะดีมากนะคะดีมากๆนะคะการค้าการขายคุณทำได้ถ้าเกิดเป็นงานประจำนะคะคุณก็ทำได้2อย่าง3อย่างคุณรับจ็อบได้เลยนะคะถ้าเป็นราชการก็ยิ่งดีเลยรับจ็อบนู่นนี่นั่นนั่นอุ้ยเงินเข้างานเข้าอุ้ยดีมากปังปริเยปังปังปังร่ำรวยร่ำรวยค่ะ รวยจริงๆรวยเห็นเห็นนะคะการงานคุณดีเลิศมากค่ะนะจ๊ะคุณทำได้ทุกอย่างทุกงานเก่งเก่งทุกอย่างสตรองเก่งมากๆนะคะ ทีนี้จะมาดูว่า ไพ่ทูตสวรรค์นะคะอยากจะแนะนำอะไรเรานะไพ่ทูตสวรรค์นะอยากจะแนะนำอะไรเรานะ เกี่ยวกับการงานนะคะ ความยึดถือคือความเจ็บปวด ก็ไม่ต้องไปยึดไปถืออะไรนะคะอย่าไปยึดติดมีอะไรทำก็ทำ มันเจ็บปวดไอ้ความยึดติดเนี่ยนะการงานของคุณมันไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหามันก็มีปัญหาทุกที่นั่นแหละแต่คุณก็จัดแจงจัดการได้สบายๆแต่ไม่ต้องไปยึดติดมันเป็นความเจ็บปวดยึดถือนะ ชีวิตได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนได้รู้ซึ้งถึงประสบการณ์ ก็คือประสบการณ์คุณเนี่ยสูงมากในเรื่องของการงาน คุณสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ปังปุรีปังปังปังรวยรวยรวยนะคะ อนาคตของเธอขึ้นอยู่กับสิ่งที่เธอทำในวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ก็คือมีวันนี้มีอะไรทำก็ทำมีงานเข้าแล้วก็ทำเอ้าเอ้าเอ้าสู้สู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรก็ว่ากันไปนะ แค่สิ่งดีๆ บางครั้งก็มาจากที่เราคาดไม่ถึงบางทีเราก็ไม่รู้ว่าหัวหน้าจะขึ้นเงินเดือนให้เราหรือเปล่า อุ้ย แบบว่าอยู่ดีก็แบบคาดไม่ถึงอะเขาขึ้นเงินเดือนให้เราอ่ะ หรือไม่งั้นก็แบบลูกค้าลูกขายเราสั่งงานเพิ่ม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 ปังปุริเออะไรเงี้ยโอ้ประมาณนี้นะคะ ดีดีดีค่ะ ปีนี้เฮงๆรวยๆนะคะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆในเรื่องของการงานนะคะ เรื่องของการงานอย่างเดียวนะคะ มันก็เลยสั้นนะคะ แต่ก็แบบว่าสู้ๆนะคะ ก็เผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ ก็คือเราก็ทำดีที่สุดแล้วเราก็มีประสบการณ์ในด้านการงานอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ ปังเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็มีความสุขทุกๆคนทุกท่านค่ะ ก็จบไปในสัญลักษณ์ที่หนึ่งจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลามาพบกับสัญลักษณ์ที่สองนะคะ สัญลักษณ์ที่สองนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ คุณเหมาะสำหรับงานอะไรบ้างนะคะ มาดูก่อนนะคะว่าตอนนี้การงานคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาหล่นมาใบหนึ่งเอาก่อนนะคะ วางไว้เดี๋ยวก่อนนะคะ สับต่อนะคะ การงานคุณเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้นะคะ แล้วก็งานอะไรนะคะที่เหมาะสมกับคุณบ้างนะคะ มาดูกันใบแรกหล่นลงมาเอานะคะ Strength การงานของคุณตอนนี้นะ มันเหมือนกับว่าจัดแจงจัดการได้ทุกอย่างนะ แต่เหนื่อยโอ้ก็คือจัดแจงจัดการอะได้หมดอะคือเก่งคุณ strong คุณเก่ง คุณสามารถจัดแจงจัดการคุณสามารถทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยมากนะคะโอ้หนักหนักมากนะคะ การงานของคุณทั้งเหนื่อยทั้งหนักนะคะ เหนื่อยใจกับลูกน้องบริวารเหนื่อยใจเหมือนแบบ เบื่อหน่ายไม่อยากจะทำแล้วงานแต่ก็เพื่อเงิน นะคะ เพื่อเงินคุณก็ต้องสู้ มีการเดินทาง มีการติดต่อดีลงาน ก็คือกว่าจะดีลงานได้สำเร็จงานหนึ่งเนี่ยเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะคะเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็สำเร็จเพราะคุณ strong คุณเก่ง คุณสามารถจัดแจงจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ละงานที่คุณจะดีลได้สำเร็จเนี่ยคือเหนื่อย แต่ได้คุ้มค่าและคุณก็ต้องอดทนมากๆเกี่ยวกับคนที่เราไปดีลงานด้วยลูกน้องลูกอะไรลูกพี่อะไรก็แล้วต่างๆ กับผู้คนคุณก็ต้องมีความอดทนสูงเพื่อเงินนะคะ ตอนนี้การงานของคุณจัดแจงจัดการได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่เหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองไม่มีปัญหาไม่มีปัญหานะคะ ก็อดทนสู้ๆต่อไปนะคะ เพื่องานเพื่อเงินนะคะ เราก็ต้องอยู่ได้ด้วยงานแล้วก็ด้วยเงินค่ะนะคะ สู้ๆค่ะ ทีนี้มาดูซิว่างานที่เหมาะกับเรานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ งานที่เหมาะกับเราที่มีอะไรบ้างนะ มาดูกัน Ace of Wands นะคะ The Hermit Five of Pentacles 5เหรียญ The Moon นะคะ แล้วก็ Five of Swords นะคะ King of Pentacles นะคะ งานที่เหมาะกับเรานะคะแม่หมอมองว่า เป็นงานที่แบบว่าเป็นงานส่วนตัว เพราะตอนนี้คุณรู้สึกมันเหมือนแบบเหนื่อยเหนื่อยกับงานที่ปัจจุบันนี้อยู่นะ คุณอยากจะมีงานส่วนตัวเป็นทำธุรกิจส่วนตัวทำอะไร กับของคุณที่เป็นส่วนตัวนะคะแม่หมอมองว่าทำได้นะคะ แต่มันต้องใช้เวลาเนาะคุณก็ต้องทำงานประจำควบคู่ไปด้วย แล้วก็ไปทำงานส่วนตัวคือขายของออนไลน์ หรือทำอะไรที่มันเป็นแบบส่วนตัวรับจ็อบรับอะไรพิเศษต่างหากเนี่ยที่เป็นส่วนตัวนะคะ ก็จะมี คน คอยช่วยเหลือหรือคอย support สนับสนุนคุณอยู่นะคะ ก็แต่ว่าคุณก็ต้องทำงานสองอย่างควบคู่อ่ะคืองานประจำแล้วก็งานพิเศษ คุณต้องทำเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันมีความต้องการเงิน คุณมีภาวะหนี้สินคุณ มีความจำเป็นต้องใช้เงิน คือรายจ่ายคุณมันเยอะนะคะ รายรับคุณไม่พออย่างเงี้ยรายจ่ายเยอะคุณก็ต้องทำงานเพิ่มอีกนะคะ งานประจำคุณก็ต้องยึดไปก่อนนะคะ แล้วก็งานเสริมก็คืองานขายออนไลน์หรือรับจ็อบพิเศษ หรือรับอะไรที่มันเป็นงานพิเศษรับ OT อะไรอย่างนี้นะคะ งานอะไรหรือที่เป็นงานเนี่ยก็คืองานอะไรคุณทำได้หมด นะ คุณเก่งคุณ strong คุณทำได้หมดเลย ไปรับจ็อบอะไรคุณก็ทำได้นะคะแต่ว่าในใจของคุณน่ะนะคะ ก็อยากจะทำงานเป็นแบบส่วนตัวไม่ชอบทำงานกับหมู่คนหมู่มาก เพราะว่าคุณเบื่อในเรื่องของการแบบที่แบบ โอ้ย กับผู้คนอ่ะเบื่อกับผู้คนอ่ะเบื่อกับจิตใจของคนอ่ะเบื่อมากนะคะ ก็คือตอนนี้คุณก็ยังออกจากงานประจำยังไม่ได้นะคะ คุณต้องยึดงานประจำไว้ก่อน แล้วก็รับจ็อบรับโอทีเสริมนะคะ ก็เหนื่อยหน่อยในปีนี้นะคะ เหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะคะ แต่ก็ขอให้สู้ๆอดทนค่ะชีวิตของเรา มันต้องสู้นะคะต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ นะคะ ทีนี้มาดูซิว่าไพ่ อะไรนะ ไพ่ทูตสวรรค์นะคะ จะแนะนำอะไรคุณนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ทูตสวรรค์จะแนะนำอะไรคุณอีกนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ โอ้ยสับยังไงเนาะให้หล่นอย่างเงี้ยเนาะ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  <laughs> ในเรื่องของการงานนะคะไพ่ทูตสวรรค์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจักรวาลทั้งหลายอยากจะแนะนำอะไรคุณเพิ่มเติมอีกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ เราทำบุญกับใครให้ลืมนั่นไงเห็นไหมคุณอ่ะ เนาะคุณมันมีความแบบที่ผู้คนอ่ะเบื่อหน่ายกับอารมณ์ของคนผู้คนวุ่นวายนะคะเราทำบุญกับใครก็ให้ลืมค่ะใครทำบุญกับเราให้จำนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจักรวาลทั้งหลายอยากจะแนะนำเราแบบนี้คือเราทำบุญกับใครก็ถ้าเราไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปคิดหวังสิ่งใดตอบแทนไม่ต้องไปคิดทำไปนะคะแต่ถ้าใครทำบุญกับเราเราก็ให้จำไว้เนี่ยเขามีบุญคุณกับเรานะเขามีอะไรกับเราอย่างนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากจะแนะนำคุณแบบนี้นะคะจงอย่าวิ่งหนีต่อปัญหาใดๆที่คุณเผชิญอยู่นะคะก็คุณเก่งอยู่แล้วคุณสตรองอยู่แล้วคุณไม่วิ่งหนีปัญหาหรอกนะคะไม่ต้องไปหนีปัญหาไม่ต้องไปเครียดมันก็สู้สู้ต่อสู้กันไปมีปัญหามาก็แก้ไขไปก็จบเท่านั้นเองนะคะปล่อยเวลาให้เป็นเครื่องพิสูจน์ก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากก็ปล่อยเวลาให้เป็นเครื่องพิสูจน์ไปนะคะการตัดสินใจระหว่างขาวและดำนะคะตอนนี้คุณก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าอยู่ในภาวะที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะให้ประสบการณ์เป็นครูผู้รู้แก่เราก็คือประสบการณ์ที่เราได้สั่งสมในการทำงานทำอะไรมาเนี่ยแหละนะคะเป็นประสบการณ์ให้เรารู้นะคะการตัดสินใจเรื่องระหว่างคนนะคะกับงานคนกับงานเป็นอย่างไรนะคะงานเป็นอย่างไรเราก็ติดต่อแล้วก็เราก็จัดแจงจัดการทำได้คนผู้คนที่จะมาดีลกับเรานะคะมาร่วมทำงานหรือว่า อยู่รายล้อมรอบตัวเราเป็นยังไงเนี่ยนะคะก็ให้ประสบการณ์เป็นครูผู้รู้แก่เรานะคะก็แม่หมอก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะที่เลือกสัญลักษณ์ที่2นะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสู้ๆกับการงานนะคะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลามาพบกับสัญลักษณ์ที่3นะคะสัญลักษณ์ที่3นะจ๊ะในหัวข้อเรื่องที่ว่าการงานนะคะการงานของเราเป็นอย่างไรบ้างและงานอะไรที่เหมาะสมกับเราบ้างนะคะเรามาดูเรื่องการงานกันบ้างนะคะ ในสัญลักษณ์ที่3นะจ๊ะตอนนี้เรามาดูที่ว่าการงานของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Ten of Pentacles, Six of Pentacles, Ace of Swords, Four of Swords, The Empress การงานของคุณนะคุณหาเงินได้เยอะมากแต่คุณก็มีรายจ่ายเยอะมากคุณเอ้ยหาได้เท่าไหร่ก็จ่ายจ่ายจ่ายออกไปได้รับเท่าไหร่ก็จ่ายจ่ายจ่ายออกไปมันต้องจ่ายมันต้องจ่ายไม่รู้จะทำยังไงนะคะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงนะคะการงานนะอู้หาเงินเก่งอะไรเก่งนะคะการงานคุณเนี่ยเด่นมากเลยเด่นในเรื่องของการงานมากเลยปีนี้แต่การใช้จ่ายนะคะภาวะหนี้สินที่อยู่ เดิมหรือว่าอาจจะมีรายจ่ายอย่างเงี้ยนะคะมันโอ้โห จ่ายได้มาแล้วจ่ายไม่รู้จะทำยังไงดี มันก็ต้องจ่ายไปนะคะ แต่ว่าเราก็อยู่ได้มีการจัดจงจัดแจงอยู่ได้นะคะทำงานอย่างมีความสุขได้ทำงานได้จัดแจงจัดการงานได้อะไรทุกอย่างนะคะ หาเงินได้ แล้วก็มีแผนที่จะแบบว่าอยากจะทำธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นอีกนะคะ ก็คือต้องลงทุนคุณก็ต้องใช้เงินอีกนะคะ เงินต่อเงินลงทุนไปนะคะ ต่อเงินต่อเงินก็ได้อยู่ไม่มีขาดทุนนะคะ แต่ว่ารายจ่ายมันก็เยอะอย่างว่าแหละนะ แต่ว่าก็จัดแจงจัดการได้นะคะ การงานของคุณก็ไปได้ดูดีนะคะ ภายในปีนี้จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ แล้วงานอะไรที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะคะ King of Wands นะคะ Seven of Pentacles นะคะ Strength นะคะ แล้วก็ Five of Swords นะคะ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ten of Cups การงานอะไรที่เหมาะสมกับคุณนะคะ บ้างหนึ่งนะคะ การงานธุรกิจส่วนตัวนะคะทำธุรกิจ ได้ค้าขายได้นะคะค้าขายได้ทำธุรกิจส่งออกได้นะคะทำธุรกิจครอบครัวได้นะคะ ทำผลิตเป็นโรงงานผลิตหรืออะไรที่เป็นผลิตแล้วส่งออกได้อยู่ทำเกษตรกรเกษตรกรรมได้อยู่ขายอาหารสัตว์ขายอาหารที่เป็นแบบ อาหารนกอาหารสัตว์อ่ะนะเป็นพวกปุ๋ยพวกอะไรเงี้ยได้อยู่ขายปุ๋ยเป็นเซลล์ขายปุ๋ยได้อยู่ เป็นอะไรก็ได้ที่แบบการค้าการขายอ่ะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการขายการผลิต นะผลิตของเองขายได้นะคะถ้าเกิดคุณทำงานประจำอยู่คุณ ก็ดีลงานได้แล้วก็ทำงานเสริมได้อะไรประมาณนี้นะคะ งานครอบครัวงานเดี่ยวงานคู่งานหมู่อะไรคุณทำได้หมดนะคะ เพราะว่าคุณเก่งในเรื่องของด้านการงานนะคะ นะคะ การทำเกษตรกรรมก็ได้อยู่นะคะทำผลิตผลผลิตเกี่ยวกับผลผลิตได้อยู่นะคะทำโรงงานเปิดโรงงานได้อยู่นะคะ เปิดโรงงานน้ำตาลก็ได้นะ <laughs> เปิดโรงงานน้ำตาล นะคะ ก็เปิดโรงงานผลิตอาหารสัตว์ก็ได้นะคะ เปิดโรงงานผลิต หรือไม่งั้นก็ทำไร่ทำนาทำสวน ทำสวนก็ได้อยู่นะคุณผลผลิตคุณเนี่ยจะงอกงามงอกเงยถ้าคุณทำงานประจำอยู่คุณทำอาชีพเสริมในด้าน ผลผลิตเกี่ยวกับผลผลิตทำไร่ทำสวนทำสวนมะพร้าวทำสวนมะม่วงทำไร่นาสวนผสมเพิ่มอะไรก็ได้ คุณมีที่มีทางคุณก็ไปทำ จ้างเขาหรืออะไรก็ได้ หรือถ้าเกิดคุณจะทำงานออนไลน์คุณก็สามารถทำได้นะคะแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะคะ การงานการเงินคุณเด่นมาก คุณหาเงินเก่ง คุณใช้จ่ายเก่ง คุณก็หาเงินเก่งอะนะก็หมุนไปทางนู้นทางนี้อยากจะลงทุนทางนู้นทางนี้ได้หมดเลยคุณภายในปี นี้คุณจะปังปังรวยรวยเฮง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 รวยรวยรวยอย่างแน่นอนนะคะ ในสำหรับสัญลักษณ์ที่ 3 คุณดีมากเรื่องการงานคุณ ปังปังปังนะคะ ทีนี้มาดูสิว่าไพ่ทูตสวรรค์อยากจะแนะนำอะไรเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานจ้ะ นะคะ จงเชื่อในปาฏิหาริย์แต่อย่าหวังพึ่งมันก็เชื่ออยู่อะไรเงี้ยไปไหว้พระไหว้เจ้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยก็เชื่ออยู่แต่ก็ไม่ต้องไปหวังอะไรมากมายอะไรเงี้ยนะคะต้องทำลงมือด้วยทำด้วยตัวเองนะคะ ความเข้มแข็งเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นเกราะกำบังเราก็คือเราสตรองเข้มแข็งอยู่แล้วในเรื่องของการงานการเงินอะไรต่างๆ เราจัดแจงจัดการได้นะคะ ครอบครัวความสุขนะคะ คุณมีครอบครัวที่ดีนะฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอต่อไปเนี้ยจะดีก็คือเป็นฟ้าหลังฝนนะคะปลดปล่อยปลดล็อกทางออกนะคะ คุณจะมีทางออกนะคะ คุณจะมีการปลดปล่อยปลดล็อกอาจจะหมดหนี้หมดสินหรืออาจจะเริ่ม หนี้สินใหม่เริ่มหนี้สินที่แบบว่าเอามาทำลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แต่จะมีการจัดแจงจัดการได้ต่อไปนี้จะดีรวยรวยรวยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานธุรกิจต่างๆนะคะ คุณจะปังปุริเยร่ำรวยรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่างแน่นอนค่ะนะคะแม่หมอก็ขอ ให้คุณนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยรุ่งเรืองนะจ๊ะ ก็จบไปในสัญลักษณ์ที่3จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา